การที่น้ำหนักไม่ลงบางทีไม่ใช่ไม่ได้ผลเนาะ
อ่า
อาจจะเป็นไขมันมันสลายไปแล้วก็ได้
มันมีปัจจัยหลากหลาย แต่กล้ามเนื้อมันเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าหรือว่า
กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมาหรือไม่นะมันขึ้นอยู่กับการออกกำลังกายแต่ที่สำคัญเวลาไขมันสลายแล้วมันไปไหน
ครับ
มันจะกลายเป็นน้ำ
อือฮึ
แล้วก็ปัสสาวะทิ้งไปออกทางเหงื่อบ้างทางอะไรบ้างที่เป็นน้ำที่หลั่งออกจากร่างกายได้เนี่ยนะคะมันก็จะ
ครับ ครับ
มันก็จะเป็นการช่วยกำจัดไอ้ไขมันส่วนเกินตรงนี้ที่มันสลายแล้วมันกลายเป็นน้ำเนาะแต่ทีนี้บางคนนี่กินเค็ม
ครับ อืมอ่ะผมเนี่ยติดกินเค็ม
อ่าพอกินเค็มปั๊บร่างกายก็ต้องพยายามอุ้มน้ำเอาไว้เพื่อที่จะรักษาสมดุล
อื ม ครับ
ของน้ำของเกลือในร่างกาย เพราะฉะนั้นจะดูน้ำหนักไม่ลงแต่เนื้อเยื่อไขมันเนี่ยมันลงไปแล้ว
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ชัวร์ตาชั่งประเภทที่มันวัดมวลน้ำหนัก
ต้องมีการประเมินถูกต้องเลยตั้งนั้นหรือไม่สังเกตง่ายๆเลยว่า
ครับ
คือไขมันโลหนึ่งเนี้ยมันจะใช้เนื้อที่เก็บประมาณนี้
ไขมันอ่า
กล้ามเนื้อโลหนึ่งอาจจะใช้เนื้อที่เก็บแค่นี้ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าน้ำหนักเท่ากัน
ครับ
แต่ถ้าเป็นไขมันเยอะกว่ารูปร่างก็จะดูฉุๆกว่า
อืม ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นให้ลองสังเกตเอ๊ะเสื้อผ้าเราหลวมไหมกางเกงเรารู้สึกหลวมขึ้นหรือเปล่า
อ่าคำถามพี่คนเมื่อกี้นะครับ
เนาะแค่เนี้ยนี่ก็สามารถที่จะดูตัวเองได้เนาะ
น้ำหนักไม่ลงลองวัดเอวลองวัดรอบแขนลองวัดอะไรดู
อ๋อแต่มีคนบอกนะว่าเซลลูไลท์ลดลงแล้ว เห็นไหมมีคนหนึ่งบอก
อ่าอ๋อพี่คนนี้แหละที่บอกว่ากินหลายกล่องแล้วกินหกกล่องแล้วน้ำหนักยังนิ่งแต่เซลลูไลท์ลดลง
อ่าแต่เซลลูไลท์ลดลงก็แสดงไขมันไปแล้ว